สวัสดีครับเพื่อนๆ และวันนี้อยู่ผมพีเวโซอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพาดูฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่ 5 ของช่องของมอต้ามนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เพราะคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาวประมาณ4นาทีนี่แหละ ซึ่งผมก็ไม่ได้เก็บตกอะไรมาก ที่จริงมันมีรูปยูทูบเบอร์ตามฉากต่างๆนะครับผม แต่ผมจะไม่ค่อยพูดมากนะ พูดแต่สามฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย ก็ไปกันเลยครับ ฉากแรกเนี่ยเราจะได้เห็นมือของหมออีกาดำแล้วก็เข็มที่มีทุกชนิดเลยแล้วก็รูปของยูทูบเบอร์นะครับผมนะทั้งสามท่าน หลังจากนั้นหมออีกาดำก็จะเอาเข็มยาผมใส่ในตัวปืนเข็มนั่นเอง หลังจากนั้นก็ได้เห็นว่ายามันเนี่ยขึ้นโคตรเร็วเลย หลังจากนั้นหมออีกาดำก็จะมองไปที่ดิวแมน ซึ่งดิวแมนก็โดนจับอยู่นะผมเลยเขาก็เพิ่งตื่นขึ้นมาสะลึมสะลืออยู่นะ หลังจากนั้นหมออีกาดำจะพูดอะไรบางอย่างซึ่งผมฟังไม่ออกมากๆ หลังจากนั้นหมออีกาดำโมจะฉี่เข้าไปในตัวของดิวแมน หลังจากนั้นดิวแมนก็จะมีพฤติกรรมแปลกทันทีนะครับผม หลังจากนั้นหน้าจอดิวแมนได้ขึ้นไวรัส19นั่นเองนะครับผมนะ หลังจากนั้นได้เห็น2 cameraman ที่โดนมัดอยู่เหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยภาพก็จะตัดไปกับทีวีแมนผู้ทรยศนะครับผมที่เราเคยเห็นกันมาแล้วนะใน EP ต่างๆนั่นเอง ตัดมาครับผมในฉากลับที่2ฉากลับที่2นี้นะผมจะเป็นฉากที่ต่อจากมิวที่มีแทน skibidi toilet โดนปืน S18 เนี่ยดูเข้าไป หลังจากนั้นแล้วผมภาพก็จะตัดไปที่ฉากลับที่2เลยทันที ฉากลับที่2แล้วผมเลยจะได้เห็นเจ้าวัสคุม skibidi toilet ที่ได้เดินตามล่าพี่คิริโตะอยู่ฮะหลังจากนั้นพอฉากตัดมาด้านล่างเราจะได้เห็นดาร์สปิเกอร์แมนที่กำลังอ้วกสร้าง cameraman อยู่ออกมา ซึ่งเวลาอ้วกออกมาเนี่ยโอ้โหนะฮะหลังจากนั้นดาร์สปิเกอร์แมนก็จะเริ่มหดตัวลงเรื่อยๆฮะ ซึ่งแขนพี่แกก็หายไปด้วยนะ หลังจากนั้นตัวพี่แกก็หดเท่าเดิม หลังจากนั้นดาร์สปิเกอร์แมนก็จะนอนลงไปฮะ หลังจากนั้นดาร์สปิเกอร์แมนก็จะมองไปที่ฟ้าฮะ แต่พี่แกก็ยังไม่ตายนะ โคตรอึดเลยเฮ้ย หลังจากนั้นฉากลับที่3จะเป็นฉากที่ต่อจากสปิเกอร์แมนได้ต่อยได้พี่คิริโตะฮะ หลังจากนั้นฉากก็ได้มาพี่คิริโตะเลยคือสลบคาที่เลยฮะ หลังจากนั้นก็มีสปิเกอร์แมนคนหนึ่งได้มาคุยกับพี่สปิเกอร์แมนคนนี้ก็จะพูดว่าบอกเขาซะ หลังจากนั้นพี่สปิเกอร์แมนเด็กไทยสีแดงก็จะบอกว่าได้ S8 แล้ว หลังจากนั้นก็จับพี่คิริโตะซะเป็นหมาเลยเฮ้ย หลังจากนั้นนะครับ พี่สปิเกอร์แมนคนหนึ่งนะผมก็บอกว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ พอเรามูลจีนะครับผมมันจะตรวจสอบใช่ไหมมันจะมีซอมบี้ที่มันมีจุดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับผม หลังจากนั้นสปิเกอร์แมนของเราเราต้องไปแล้วล่ะ หลังจากนั้นแล้วครับผมยาก็จะบินไป หลังจากนั้นก็จะมีแขนของพี่ดิวแมนนะผมขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้ในทันทีได้ว่าพี่ดิวแมนกลายเป็นซอมบี้แน่นอน เพราะว่าถ้าเราไปดู GTVS ฮะ พี่ดิวแมนเนี่ยจะกลายเป็นซอมบี้แน่นอนนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีฉากที่จะบอกเกี่ยวกับไวรัส 19 ซึ่งผมจะพูดคร่าวๆมาเลยว่าไวรัส 19 สามารถติดตามไวรัสหรือตามนั้นได้ และสามารถติดตามนั้นได้ ซึ่งผมก็จะพูดประมาณนี้ก็พอละฮะ มาต่อ ซึ่งได้แหละครับว่ามันมีอันนี้เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนใช่ไหม ซึ่งมันหมายถึงดิวแมนและมันเกี่ยวกับซอมบี้มันเขียนซอมบี้เลยฮะ ซึ่งแสดงว่ามันเกี่ยวดิวแมนนั่นเอง ย้อนไปใน EP ที่ 13 แล้วกันฮะ ใน EP ที่ 13 พี่ดิวแมนของเราเนี่ย หรือไททันดิวแมนจะได้สู้กับเจ้าไจแอน ซอมบี้ Giant Mutant Skibidi Toilet นะครับผม โดยก็ได้สู้อย่างดุเดือดเลือดพล่านนั่นเองนะครับผม แต่ว่าพี่ดิวแมนนะครับผมนะ ก็ได้พลาดท่าให้กับเจ้า Giant Mutant Skibidi Toilet พอพอยวิวผู้ช่วยใช่ไหมก็ตามฉากครับผมพอยวิวโดนใครก็ไม่รู้โยนไม้ใส่ เออจะปืนปิว แล้วก็จะไปเก็บครับผมแต่ก็โดนเจ้า Giant Mutant จับนะครับผม ซึ่งเราจะไม่เห็นในตัวของดิวแมนเลยนะครับผมนั่นก็แสดงว่าเจ้า Giant Mutant Skibidi Toilet ได้กัดดิวแมนเข้าไปแล้ว แล้วก็ปล่อยไททันดิวแมนหนีไปฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย พี่พลอยวิวคาเมล่าแมนของเราคงไม่ตกแบบนี้หรอก โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน